Magic Formula เป็นวิธีหรือสูตรที่ใช้คัดเลือกบริษัทจากงบการเงิน ด้วยอัตราส่วนทางการเงิน เป็นลักษณะการประเมินปัจจัยพื้นฐานเชิงปริมาณ โดยมีหลักคิดว่า ต้องการหุ้นราคาถูกที่ให้ผลตอบแทนดี ซึ่งเป็นความคิดที่ต้องการให้ได้เปรียบทั้งสองด้าน แม้ในปัจจุบันจะมีหลักฐานเชิงประจักษ์จากมหาเศรษฐีว่า ใช้วิธีเลือกหุ้นดีแต่ราคาเหมาะสม ไม่ต้องถูกมาก ถือให้ยาวนานก็สามารถให้ผลตอบแทนทบต้นมหาศาล ไม่จำเป็นต้องเสาะหาหุ้นราคาถูก แต่ขอให้หุ้นนั้นดีจริงก็เพียงพอ Magic Formula ใช้วิธีเรียงลำดับหรือ Ranking System ที่ให้อัตราส่วนทางการเงิน หรือไอเทมในงบการเงินที่น่าสนใจอยู่ในลำดับแรกๆ ถ้ามีสองไอเทม ก็จะนำลำดับหรือ rank มารวมกัน ผลลัพธ์ที่ได้จะได้ไอเทมที่น่าสนใจมากที่สุด ที่เห็นตรงกันมากที่สุดอยู่ในลำดับแรกๆ Ranking System ในตารางจะให้ พี อี ต่ำเป็นลำดับสำคัญแรกๆ และ อาร์ โอ อี สูงสำคัญเป็นลำดับแรกเช่นกัน จากตารางพบว่าหุ้น A ที่มี พี อี ต่ำสุด ไม่ได้เป็นอันดับแรกของลำดับ เพราะมีการคำนึงถึง อาร์ โอ อี สูงเป็นองค์ประกอบด้วย หุ้น B ที่มี อาร์ โอ อี สูง ซึ่งอยู่ในลำดับต้นๆ ลำดับหนึ่ง แม้ว่าจะมี พี อี ต่ำอยู่ในลำดับสอง ก็จะอยู่ในลำดับแรกๆได้ การทดสอบจะเลือกกลยุทธ์ต่างๆมาเปรียบเทียบกัน จากหุ้น หกร้อยยี่สิบสาม ตัวในเซ็ตและ เอ็ม เอ ไอ ไม่ได้นำหุ้นที่มีการ suspend ออก นำมาคิดรวมกัน โดยใช้ข้อมูลงบการเงินสิ้นปีของปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กลยุทธ์ พี อี อาร์ โอ อี หรือ Magic Formula นั่นเอง จะเลือก Ranking พี อี ต่ำ อาร์ โอ อี สูง ยี่สิบ พี อี อาร์ โอ อี เป็นการเลือกหุ้นลำดับต้นๆ ยี่สิบ หุ้นจาก Magic Formula ทำเพื่อทดสอบกลุ่มนำว่ามีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นหรือไม่ อาร์ โอ อี ยี่สิบ จาก Magic Formula พบว่า อาร์ โอ อี ของ ห้าสิบ อันดับแรก จะมี อาร์ โอ อี มากกว่า ยี่สิบ จึงได้นำมาเป็นกลุ่มเปรียบเทียบ และเพิ่มเงื่อนไข กำไรเพิ่มขึ้น สาม ปีต่อเนื่อง จากปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และมี ดี อี Ratio น้อยกว่า สอง ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับบริษัทดี พี อี Diff พี อี ต่ำ ปันผลสูง ปันผลมักจะเป็นปัจจัยยอดนิยม จึงรวมในการทดสอบนี้ด้วย ผลตอบแทนในการทดสอบจะวัดโดยเปรียบเทียบราคาณวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เปรียบเทียบกับราคาณวันที่ สอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผลการทดสอบ ผลตอบแทน Year to Date พบว่ากลุ่ม ยี่สิบเอ็ด พี อี อาร์ โอ อี ให้ผลตอบแทนมากถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มากกว่ากลุ่ม Magic Formula ธรรมดาที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ การคัดเลือกแต่กลุ่มนำที่ดีจริงๆในลำดับต้นๆ มีผลดีต่อการคัดเลือก ในวิธีที่ดีอยู่แล้ว ผลลัพธ์ที่ออกมามีความขัดแย้งกับการกระจายความเสี่ยงออกไปให้มาก การโฟกัสหรือคัดเลือกแบบกระจุกตัวให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการกระจายตัว กลุ่ม อาร์ โอ อี ยี่สิบ ให้ผลตอบแทนที่น้อยกว่า Magic Formula อาร์ โอ อี ยี่สิบ ทำได้ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ กลุ่ม พี อี Diff ให้ผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อรวมปันผลเฉลี่ยของกลุ่มนี้ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนรวมจะได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ แม้จะดูเหมือนสูงกว่า อาร์ โอ อี ยี่สิบ แต่อย่าลืมว่า อาร์ โอ อี ยี่สิบ ก็มีปันผลประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ การเลือกหุ้น พี อี ถูก ปันผลสูง ไม่ควรเป็นตัวเลือกแรกๆในการพิจารณา อีกทั้งปันผลเป็นอัตราปันผลในอดีต ซึ่งปัจจุบันอาจปันผลไม่มากเหมือนในอดีตก็เป็นได้ เมื่อดูโปรไฟล์ของระบบ ความแม่นยำของการเลือกหุ้นที่กำไร ต่อจำนวนหุ้นที่ขาดทุน กลยุทธ์ส่วนมากมีความแม่นยำประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีแค่ พี อี Diff ที่ทำได้ต่ำที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี อี ต่ำปันผลสูง ก็ยังย้ำว่าเป็นกลยุทธ์ที่ด้อยกว่าวิธีอื่นๆ ดูที่ Payoff หรือขนาดกำไรเทียบกับขนาดขาดทุน ก็ยังพบว่าขนาดกำไรสัมพันธ์กับผลตอบแทนโดยรวม ความแม่นยำมักจะทำให้เข้าใจผิดว่าระบบดี แต่ในความเป็นจริงของระบบใดๆที่เป็น indicator หรือระบบที่เลือกจากงบการเงิน ขนาดกำไรมีความสำคัญกว่าความแม่นยำ ดังที่เห็นบ่อยครั้งจากการทดสอบ เมื่อดูในชีตที่สอง รายชื่อของหุ้น Magic Formula ยี่สิบ อันดับแรก พบว่าหุ้นส่วนมากเกินครึ่งในรายชื่อ เป็นหุ้นตัวเล็ก Market Cap เล็ก ระดับราคาเล็ก ราคาอาจเป็นหลักหน่วยหรือหลักสตางค์ การเคลื่อนไหวมักจะรุนแรงในช่วงสั้นๆ หุ้นหลายตัวบางวันมีการซื้อขายน้อยมาก ไม่เป็นที่น่าสนใจ ถ้าจะให้ซื้อหุ้นเหล่านี้หลังจากอ่านรายงานประจำปี ดูปัจจัยกระตุ้น ทิศทางอุตสาหกรรม ความได้เปรียบเชิงแข่งขัน หุ้นส่วนมากใน list นี้จะไม่น่าสนใจแต่อย่างใด แม้ผลตอบแทนที่ออกมาจะดี แต่ในปีถัดๆไปก็ยังลังเลที่จะถือต่อเนื่อง อยากจะเปลี่ยนตัว อาจเป็นสาเหตุที่มหาเศรษฐีที่แนะนำให้เลือกหุ้นดี เพื่อจะได้ถือได้ยาวนานหลายปี โดยมีการเปลี่ยนตัวเปลี่ยนราคาน้อยครั้ง เพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ในราคาที่ไม่เหมาะสม หรือเสียเวลาต้องเริ่มทำความเข้าใจธุรกิจใหม่ การเริ่มเข้าใจธุรกิจที่ไม่คุ้นเคย จะเป็นการง่ายที่จะเลือกตัวไม่ดีมาเพราะความไม่ชำนาญ ถ้าดูในรายชื่อของหุ้นที่มีกำไรเพิ่มต่อเนื่อง สาม ปี มี อาร์ โอ อี มากกว่า ยี่สิบ ดี อี น้อยกว่า สอง จะพบหุ้นที่มี Market Cap ในระดับกลางถึงระดับใหญ่ เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียง ไม่ต้องดูที่งบการเงิน ดูแค่ชื่อก็รู้แล้วว่าบริษัทนี้มั่นคง มักเป็นที่นิยมของกองทุนที่จะเลือกหุ้นในรายชื่อนี้ แม้จะมีบางตัวเป็นรายชื่อที่ไม่เป็นที่รู้จัก แต่ก็เป็นส่วนน้อยมากๆ ที่น่าสังเกต กลุ่ม ยี่สิบ พี อี ต่ำ อาร์ โอ อี สูง หรือ Magic Formula มีจำนวนหุ้นที่ทำกำไรประมาณ สองส่วนสาม คล้ายคลึงกับกลุ่ม อาร์ โอ อี ยี่สิบ ระบบการคัดเลือกหุ้นทั้งสองแบบ แม้จะให้ผลตอบแทนที่ต่างกัน แต่ลักษณะจำนวนหุ้นที่กำไรกับ slope กลับให้สิ่งที่คล้ายกันได้อย่างน่าประหลาด ถ้าจะบอกแบบลำเอียงว่า อาร์ โอ อี ยี่สิบ อาจสามารถใช้ทดแทน Magic Formula ได้ แม้ผลการทดสอบผลตอบแทน อาร์ โอ อี ยี่สิบ ให้ผลตอบแทนที่น้อยกว่าถึง สาม เท่า แต่ถ้าคิดในมุมที่หุ้นเล็กมักจะมีค่าความแกว่ง แกว่งกว่าหุ้นใหญ่ประมาณ สาม เท่า การที่จะได้ผลตอบแทนมากกว่ามักเป็นเรื่องปกติ อีกทั้งการทดสอบนี้เป็นลักษณะ case study ที่ทดสอบแค่หนึ่งปี อาจไม่ได้เผยลักษณะธรรมชาติความเป็นจริงได้มากเหมือนการทดสอบย้อนหลังไปหลายปี การทดสอบในแง่ เอ็ม เอ ซี ดี จะช่วยลดหรือเพิ่มกำไร ถ้าเทรดในกลุ่ม อาร์ โอ อี ยี่สิบ พบว่าผลตอบแทนออกมาน่าผิดหวัง เอ็ม เอ ซี ดี ไม่ได้เพิ่มหรือลดกำไรโดยเฉลี่ยของทั้งกลุ่ม ถ้าดูในรายละเอียดพบว่าในกลุ่มที่ขาดทุนหรือขาลง บางตัว เอ็ม เอ ซี ดี ไปเพิ่มขนาดขาดทุนให้มากขึ้น ถ้าดูในรายละเอียดที่ลึกขึ้น ตัวที่ เอ็ม เอ ซี ดี เพิ่มขนาดขาดทุน มีสภาพขาลงและไซด์เวย์ที่ดีดตัวสั้นๆ เป็นลักษณะที่ไม่เหมาะกับ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ไม่ชอบไซด์เวย์สั้นๆ ในกลุ่มที่กำไร ส่วนมาก เอ็ม เอ ซี ดี จะลดกำไรลง มีบางตัวที่ลดลงมาก บางตัวที่เพิ่มขึ้นผิดปกติ แต่ก็เป็นส่วนน้อย แต่ในกลุ่มกำไร กำไรก็ยังเป็นสัดส่วนที่มากของกำไรที่ควรได้ ถ้าดูในหุ้นกลุ่มกำไรหรือขาขึ้น นับจากต้นปี เอ็ม เอ ซี ดี ลดกำไรลงจาก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าในกลุ่มขาดทุนหรือขาลง เอ็ม เอ ซี ดี ลดขนาดขาดทุนจาก ลบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ลบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ซี ดี ลดขนาดขาดทุนในกลุ่มขาลง และขนาดกำไรในกลุ่มขาขึ้นได้ การใช้แค่เทคนิค เอ็ม เอ ซี ดี อาจจะเหมาะในกลุ่มขาขึ้น แต่ เอ็ม เอ ซี ดี ก็คงไม่เหมาะกับขาลง เป็นแต่การลดขนาดขาดทุน แต่ไม่ได้ทำให้พลิกกลับมากำไรได้ในระยะเวลาสั้น ถ้าเจอลักษณะไซด์เวย์แคบๆไม่ดีดตัวแรง การใช้เทคนิคเพียงอย่างเดียว อาจไม่เพียงพอหรือเป็นทั้งหมดของกระบวนการการลงทุน การใช้แค่ indicator เป็นขั้นตอนท้ายๆของการลงทุน ขั้นตอนก่อนหน้านั้น การคัดเลือกหุ้นที่ดีก็ยังมีความสำคัญ การจะละเลยขั้นตอนอื่นๆ ปล่อยให้ indicator รับภาระอันหนักอึ้งแต่เพียงลำพัง คงไม่ได้ผลตอบแทนที่ดี จะเป็นอย่างไรถ้าเพิ่มจำนวนหุ้นในกลุ่มขาขึ้นให้มากขึ้นได้ จะดีกว่าเป็นอย่างมาก ถ้าจำนวนหุ้นกำไรใน list ที่ลงทุนมีสัดส่วนสูงมากกว่า สองในสาม การคัดเลือกหุ้นดีและเทคนิคดี ควรใช้ร่วมกันเพื่อส่งเสริมจุดแข็งของแต่ละวิธี Magic Formula เป็นการคัดเลือกหุ้นเชิงปริมาณที่ใช้อัตราส่วนทางการเงินแบบง่าย ง่ายมากๆ ขอให้มีข้อมูลของอัตราส่วนทางการเงินทั้งตลาด ก็สามารถทำได้แล้ว และยังให้ผลตอบแทนที่ดี ดีกว่าที่ตลาดทำได้ แต่จะเป็นอย่างไร ถ้าเราสามารถเพิ่มจำนวนหุ้นที่ทำกำไรใน list ให้มากขึ้นด้วยวิธีอื่น เช่น การคัดเลือกทางคุณภาพ การหาบริษัทที่ดีจริงๆในเชิง ปัจจัยการกระตุ้นรายได้และทิศทางอุตสาหกรรม แม้การคัดเลือกเชิงคุณภาพจะดูยุ่งยาก และเป็นวิธีที่ต้องใช้ประสบการณ์มาก แต่ก็มักให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจอยู่เสมอ ในกรณีที่นักลงทุนยังไม่ชำนาญการวิเคราะห์เชิงคุณภาพ การใช้ Magic Formula จะเป็นเครื่องมืออย่างง่ายสะดวกต่อการใช้งาน